สวัสดีครับท่านผู้ชม พามาร้าน ธงชัยไม้ประดับนะครับ พามาดูร้านธงชัยไม้ประดับนะครับผม ตั้งอยู่ที่ ตำบลจอมทัดอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีนะครับ เยื้องๆทางเข้าวัดประดู่อัมพวานะครับผม ติดถนนเลยติดถนนที่รถวิ่งนะครับผมติดถนนเลยนะ ไปไปทางนู้นไปปากท่อนะ และด้านหน้าที่เห็นศาลา ข้างทางก็คือวัดแจ้งเจริญนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็มุ่งหน้าไปอำเภอวัดเพลงนะ มุ่งหน้าไปอำเภอวัดเพลงครับตรงนี้นะ ร้านเราติดถนนใหญ่ครับไปมาสะดวกครับผมเนี่ย ก็ต้นไม้มี ส่วนมากเป็นไม้มงคลนะ ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับต้นไม้ยัง มีมากไม่เท่าไหร่นักก็ ก็พอได้เลือกซื้อได้นะครับโดยเฉพาะไม้มงคลนะตัวนี้กำลังเพาะอยู่ข้างในก็จะเป็น พวกพันไม้ต่างๆหลายอย่างนะครับผมยังไม่เอาขึ้นมานะ วันนี้เราจะพามาดูเฉพาะที่อยู่ข้างบนนี้ก่อนแล้วกันนะว่ามี ต้นไม้อะไรบ้างนะครับ มาดูต้นแรกเลยนะครับนะที่ตั้งโชว์ตอนนี้ก็คือ นี่เรียกว่ากุมารทองนะครับกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับผมปลูกไปแล้วก็เรียกเงินเรียกทองนะดูแลบ้านช่องเรานะครับให้ปลอดภัย นะครับคือกุมารทองนะ สวยนะครับหน้าตาก็เหมือนต้นกล้วยนะครับผมเหมือนใบกล้วยเลยนะสวยงามครับผม สีสันสดใสมากนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อำนาจเจริญอำนาจเจริญนะครับ รูปร่างอำนาจเจริญก็คล้ายๆกับต้นแสงเงินแสงทองแต่เขา จะสดใสกว่าครับใบเขาสวยกว่านะเขาจะมี เรียกว่า เอออันนี้คือก้างเหมือนก้างปลานะ โครงสร้างเขาดูชัดเจนมากครับผมดูชัดเจนนะครับเรียกว่าอำนาจเจริญนะนำไปปลูกก็เพื่อ ผู้ที่มี หน้าที่การงานก็จะได้อำนาจวาสนาที่ มั่นคงนะครับ เป็นที่เกรงขามของ ลูกน้องนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนำไปปลูกได้นะครับเป็นส่วนมากแล้วเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับนำไปปลูกตามที่ทำงานที่ออฟฟิศได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ เศรษฐีรวยทรัพย์เขาจะ ก้านยาวใบยาวนะใบเรียวยาวๆนี่นะครับผม แล้วก็เขาจะดูสะอาดสดใสดีนะเขียวใบอ่อนจะเขียวตองอ่อนเลยใบแก่ก็จะออกเขียวเข้มนิดหนึ่งนะครับ เขาจะสวยอยู่ตลอดเลยนะครับ เขาจะสวยงามอยู่ตลอดเวลานะสำหรับเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่เอาไปปลูก ว่าจะเป็นหน้าบ้านในบ้านหรือว่าออฟฟิศนะครับเพื่อเสริมทรัพย์เสริมบารมีนะครับให้เงินทองไหลมาเทมานะครับไม่หยุดเนาะนะครับนี่ นะ ปลูกแล้วเป็นสิริมงคลอย่างมากเลยนะครับสำหรับ เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับผมเนี่ย ต้นค่อนข้างใหญ่นะนี่นี่ อันนี้กระถางเบอร์แปดนะครับกระถางเบอร์แปดนี่เบอร์สิบ สิบสองนะครับเบอร์สิบสองนะครับผมนะ จะใหญ่กว่าและใบก็ต้นก็จะใหญ่กว่านะครับ ต่อไปเรามาดู กุมารแดงครับเพื่อนครับกุมารแดง กุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับกุมารแดงเรียกทรัพย์ก็ ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ นิยมปลูกกันนะครับเพื่อ ให้เรียกทรัพย์สินเงินทองนะครับหน้าร้านเรานะเรียกลูกค้า ให้มาใช้บริการของเรานะครับเป็นสิ่งมงคลอย่างมากเลยปลูกไว้ในบ้านหน้าบ้านนะในที่ทำงานนะครับเป็นต้นไม้ฟอกอากาศและไม้มงคลนะน่านำไปปลูกมากเลยนะครับกุมารแดงนะครับนี่ นี่คือกุมารแดงเนาะนะครับ กุมารแดงสังเกตตรงไหนเอ่ยเขาจะมีใบสีแดงครับเนี่ยครับ ยอดเขายอดอ่อนเขาจะแดงนะครับพอแก่ตัวมาเขาจะใบแก่มาก็จะออกเขียวๆนะ นะครับแต่เขาคงลักษณะของความสีแดงนะเขาเรียกกุมารแดงเนาะนะครับ เรามาดูข้างล่างนะครับข้างล่าง ข้างล่างก็คือ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้คือเพชรน้ำหนึ่งครับผม เพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งจะมี เอ่อต้นที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะนี่ และใบเขาก็จะ เอ่อเป็นด่าง สวยงามนะครับเป็นระเบียบนะ เพชรน้ำหนึ่งนะ นะครับเป็นไม้ที่ ฟอกอากาศได้ดีมากเลยปลูกไว้ในออฟฟิศก็ได้ที่ทำงานก็ได้นะครับผมที่หน้าบ้านก็ได้นะครับผมก็ เรียกว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่นิยมปลูกกันนะครับผม นะเพชรน้ำหนึ่งนะครับผม เสริมบารมีเสริมทรัพย์เช่นเดียวกันนะนะครับ นิยมชมชอบแบบไหนก็ได้นะครับผมนะ บางต้นผมมีน้อยนะบางต้นผมมีน้อยนะครับ เรามาดูอีกอีก อีก ชนิดหนึ่งครับก็คือ กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับกุมารทองเรียกทรัพย์เออกุมารกุมารกุมารทองโทษที กุมารดำเรียกทรัพย์ครับผม ทำไมเขาเรียกกุมารดำเพราะว่ามันจะคล้ำๆดำๆนะ คล้ำๆดำนี่เพิ่งผมเพิ่งรดน้ำมันมันก็เลยมีหยดน้ำครับผม นะครับเรียกว่ากุมารดำเรียกทรัพย์นะครับ หมายถึง การ เรียกทรัพย์ที่เข้มข้น กว่ากุมารทั่วไปเพราะว่าเขาเป็นกุมารดำนะครับความเข้มแข็งในการดูแลรักษาปกป้องเนี่ยถือว่ากุมารดำนั้นเขา เหนือกว่านะเหนือกว่ากุมารทั้งสิ้น ไม่ว่าจะกุมารไหนก็แล้วแต่นะเขาจะเหนือกว่าเนาะนะครับเรียกว่ากุมารดำเรียกทรัพย์นะครับนะ ต้นเขาจะสวยนะครับใบเขาจะแผ่ก้านดีนะครับ ต่อไปนะครับมาดู โชคเก้าชั้นครับผมโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นถ้าใครปลูกแล้วออกดอกนะ จะถูกหวยรวยเบอร์นะจะออกออกแล้วออกแล้วนะครับผมเนี่ย รู้สึกจะออกสองต้นแล้วนะครับผมต้นนี้ต้นหนึ่งนะ ออกแล้วนะครับสองต้นนะ ต้น โชคเก้าชั้นนะครับปลูกแล้วก็ มีโชคตลอดนะครับผม นะครับใครที่ชอบเสียงทายเสียงดวงนะครับนี่นำไปปลูก ก็ จะเป็นมงคลอย่างมากเลยนะครับผมนะได้เลขมาบ่อยๆนะลองดูแล้วกันเนาะนะครับผม เดี๋ยวจะทยอยให้ดูไปเรื่อยนะครับผมแล้วเรายังมี นี่เลยนะครับผม เศรษฐีวินสันนะ มีหลายต้นนะครับนี่ผมเอามาโชว์ที่นี่สองต้นนะต้นใหญ่ ต้นใหญ่นี้นะครับผม พร้อมกระถาง มังกรด้วยเนี่ยกระถางขนาดใหญ่ กระถางดินเผารูปมังกรเนาะ เนี่ยเศรษฐีวินสันนะครับนิยมปลูกมากเพราะว่า เขาเป็นไม้ที่ฟอกอากาศได้ดีนะครับ ปลูกแล้วโชคดีมีชัยนะครับผม อ่ะ มีโชควาสนา นะครับทำงานการสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จทุกอย่างด้วย ต้นเศรษฐีวินสันนะครับผมนะ นิยมปลูกมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าปลูกง่ายนะ เขา เขาชอบชอบชอบอยู่ในร่มนะ เขาชอบอยู่ในร่มนะครับปลูกในบ้านได้นะครับผม เขาจะชอบอยู่ในร่มนะครับไม่ไม่ชอบแดดเลยนะครับผม เศรษฐีวินสันนะครับ นอกจากนั้นแล้วร้านก็ยังมี ดินปลูกนะครับดินปลูกนะครับดินปลูกราคาถูกนะครับ สิบหกถุงร้อยก็มีเหมือนกันนะที่เขาปลูกขายกันตามข้างทางในทางร้านก็มีนะครับสิบหกถุงร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เนื้อขึ้นมาหนึ่งก็จะเป็น อ่าสิบถุงร้อยบ้างละอ่าใน อันนี้ก็ แปดถุงร้อยอันนี้หกถุงร้อยนะดินอย่างดีคุณภาพดี ถ้าเป็นแพงอย่างนี้นะก็ดินดินดีนะครับดิน ดินเขาดีมากครับผมดินล้วนแล้วก็ปุ๋ยเยอะมากครับผม นะ นำไปปลูกให้กับต้นไม้ ที่เราต้องการได้เลยนะครับว่าต้องการปุ๋ยที่ดินที่มีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่านี่ก็บริการจากร้านธงชัยไม้ประดับนะครับ นอกจากนั้นแล้วชวนชมเราก็มีนะเราเอามาโชว์นะแต่ไม่มากเท่าไหร่นะเพื่อนนะ ชวนชมตัวนี้เป็นดอกซ้อนและสีขาวด้วยนะ ดอกสีขาวซ้อนนะครับผมดอกสีขาวซ้อนนะครับ ก็เอามาหลายต้นนะครับให้เพื่อนๆมาโชว์นะแต่ก็จำหน่ายเหมือนกันท่านใดต้องการก็ได้นะครับอันนี้ดอกแดงดอกแดงซ้อนเหมือนดอกกุหลาบเลยนะ เหมือนดอกกุหลาบเลยเขาชื่อว่าแดงจักรพรรดินะครับตัวนี้แดงจักรพรรดินะ ตัวนี้ก็ออกชมพูนะดอกซ้อนที่เดียวกันนะครับเขาชื่อว่า อ่ามินตรานะครับชื่อว่ามินตรานะตัวนี้นะครับกำลังออกดอกนะกำลังออกดอกออกตูมก็มีนะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ออกสีขาวอมชมพูนะครับกำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อก็หายไป <laughs> ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร ชื่อหล่นหายหรือเปล่าเนี่ยเจ้านี้ ชื่อหล่นหายครับผมชื่อหล่นหายซะแล้ว ตัวนี้ชื่อว่าชมพูพวงร้อยนะ ชมพูพวงร้อยครับผมอ่า ออกดอกมาบ้างแล้วประปรายนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ชื่อหายไปเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวตัวนี้นะตัวนี้ชื่อว่าแดง แดงซับเจริญนะตัวนี้ เพิ่งจะเป็นพุ่มขึ้นมานะยังมีดอกครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านธงชัยไม้ประดับนะครับเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะครับครับดูตรงป้ายนี้ก็ได้ครับ ป้ายนี้เขียนว่าจำหน่าย ต้นไม้ไม้ประดับไม้มงคลดินปลูกแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อยู่นั่นนะ เห็นไหมครับผมเอ่อ ท่านก็ ถ้ามาไม่เจอ ผมนะ ก็โทรเรียกได้ผมอยู่ข้างล่างนั่นแหละผมเพาะไม้มั่งอะไรมั่งทำงานข้างล่างครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ